นี่มันร้านหม่าล่าอะไรกัน ทำไมเส้นมันเยอะอย่างนี้
อะดูดูดูนี่ขนาดมองด้วยตาเนื้อเปล่าๆนะ
นับดูคร่าวๆก็น่าจะมีมากกว่าสิบเส้น ยังไม่รวมที่มีอยู่ในจานเดียวกันอีกนะเฮ้ยแกที่นี่เขามีเส้นมันม่วงด้วย
แล้ว
ปกติเจอแต่เส้นมันเทศสิจ้ารออะไร
จัด นอกจากเส้นจะเยอะแล้วที่นี่เขายังมีน้ำซุปให้เลือกอีกเก้าแบบจิ้มอีกห้าสูตรโอ้ยเยอะมากแม่น้ำจิ้มเยอะขนาดนี้นะคะมีอยู่ที่เดียวก็คือฉวนล่าหม้อไฟตอนนี้เขามาเปิดสาขาที่พัทยาแล้วสุขุมวิทเทพประสิทธิ์พัทยาใต้ซึ่งที่นี่นะเขาก็มีของกินให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบอย่างกุ้งทั้งหอยแมงกะพรุนก็มีนะเลยว่าของกินเยอะขนาดนี้ให้นั่งกินทั้งสามวันก็กินไม่ครบจ้า
และน้ำ น้ำซุป ต้องสุ ทั้ง พูด ส่วนฟองเต้าหู้ก็มีเลือกทั้งสองแบบ
ทั้งแบบแผ่นแบบกลม
จะเสียบไม้หรือแบบนี้ใครอยากจะกินฟินๆ
หรือหนีบ
ก็จัดไปเป็นแบบถาดเลยจ้า
อ๋อแล้วถ้าใครเป็นสายเนื้อต้องมีกรีดเสือร้องไห้ออสเตรเลียแกะนิวซีแลนด์เนื้อริบอายแผ่นใหญ่ๆ
ทั้ง เนื้อ เนื้อ และที่เด็ดไส้เป็ดแบบไม่อั้น
พวกสันคอหมูหรือว่าจะหมูสามชั้นที่นี่ก็มีถาดละแค่ยี่สิบบาทนี้บีเลือกมาเป็นแบบสองน้ำซุปชิ่งแบบเผ็ดสุดน้ำกระดูกหมู
อย่างวันนี้ ชม กับ